สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้มจะชวนเพื่อนๆมาทำเกี๊ยวหมูเด้งต้ม พร้อมสูตรน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ วันนี้ก็จะใช้หมู 400 กรัมนะคะ แล้วก็ 3 เกลอค่ะ วันนี้ก็จะใส่ใบผักชีลงไปด้วย แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายสัก 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ถ้าว่าบ้านใครมีถุงมือใส่ถุงมือแล้วก็นวด คนให้เข้ากันก็จะง่ายขึ้นค่ะ เราจะหมักหมูตัวนี้ไว้สัก 20-30 นาทีแล้วค่อยนำมาห่อนะคะ จากนั้นวิธีการห่อค่ะ ก็จะตักหมูลงบนแผ่นเกี๊ยวค่ะ ปุ้มใช้ประมาณเนื้อหมูสัก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ทาน้ำเปล่าบริเวณรอบๆขอบของแผ่นเกี๊ยวทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ แล้วก็พับมุมทั้ง 4 เข้าหากันค่ะ บีบมันเล็กน้อยเพื่อให้แผ่นเกี๊ยวได้ติดกันดีนะคะ วิธีห่อตามคลิปแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ทำแบบนี้จนหมดเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปปุ้มจะลวกผักก่อนค่ะ วันนี้ปุ้มเลือกใช้ผักกวางตุ้งค่ะ ผักกวางตุ้งสัก 4 ต้นนะคะ นำมาผ่าครึ่งตามคลิปเลยค่ะ เวลาที่ใช้ในการลวกก็จะใช้ประมาณ 1-2 นาทีค่ะ ลวกไม่นานค่ะ เดี๋ยวผักจะนิ่มเกินไป เสร็จแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะ ผักกวางตุ้งของปุ้มสีสันก็จะน่าทานมากๆเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำน้ำจิ้มแล้วค่ะ ปุ้มจะใช้ซอสพริก 2 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำส้มสายชู 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย 2 ช้อนชาค่ะ ผสมให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็จะเติมน้ำร้อนจัดอีก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เติมพริกสดค่ะ ความเผ็ดตามชอบเลยนะคะ ถึงขั้นตอนการลวกเกี๊ยวแล้วค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เกี๊ยวลงไปเลยค่ะ เราจะใช้เวลาต้มประมาณ 3-5 นาทีนะคะ ทำแบบนี้จนเกี๊ยวของเราหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วถึงขั้นตอนการจัดจานแล้วค่ะ เกี๊ยวหมูเด้งๆ หอมๆ ร้อนๆ เราจะโรยด้วยกระเทียมเจียวสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักชีค่ะ จากนั้นเราก็จะทานคู่กับน้ำจิ้มที่เราเตรียมไว้นะคะ เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆลองเอาสูตรนี้ไปทำกันดูนะคะ